สวัสดีครับ ผมนายภูริพัฒน์เทพมูล
และผมนายรัฐพงศ์โพภัยครับ
พวกเรามาจากวิทยาลัยเทคนิควาปีปทุม วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์ แจ้งเตือนสัญญาณไฟท้ายรถยนต์ผิดปกติหรือ Smart Alarm นะครับ นี่คือกล่องบรรจุภัณฑ์นะครับ ข้างในจะมี ตัวประมวลผลพร้อมซ็อกเก็ตมาให้นะครับ ตัวผู้ตัวเมีย
และอีกอย่างนะครับก็คือกล่องแสดงผลนะครับ และพร้อมที่จุดบุหรี่ สำหรับห้องเก่งครับผม
ต่อไปจะเป็นการวิธีการสาธิตวิธีการใช้นะครับ ข้อควรแนะนำนะครับ หากท่านไม่ใช่ผู้ที่มีความชำนาญการในการติดตั้งนะครับ ผมขอแนะนำให้ ช่างผู้ที่ชำนาญการนะครับ เป็นคนติดตั้งให้จะดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะครับ พอถอดออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น ซ็อกเก็ตนะครับ แต่ ตัวนี้จะเป็นคนละรุ่นกับที่เราจะใช้นะครับ แต่เพื่อให้ง่ายในการสาธิต เราจึงมี ไฟท้ายรถที่มีซ็อกเก็ตของมันนะครับ นี่คือไฟท้าย ของ Toyota Revo ที่สั่งซื้อจากผลิตภัณฑ์ของเราไปนะครับ เราจะมีซ็อกเก็ตแถมไปให้ เอามาดูกันเลยนะครับ
ต่อไปเป็นการทดสอบนะครับ จะ มีซ็อกเก็ตนะครับ กับไฟท้ายนะครับ เราใช้ซ็อกเก็ตของกล่องประมวลผลนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ส่วนหัวซ็อกเก็ตอีกตัวเรามีกล่องทดสอบไว้อยู่แล้วนะครับ ส่วนกล่องแสดงผลเราจะเสียบกับ USB นะครับ ต่อไปเป็นการทดสอบนะครับ ในกรณีที่ หลอดปกติไม่ขาด ไฟก็จะแสดงที่อุปกรณ์นะครับ แต่ในกรณีที่ หลอดขาด แต่เราไม่รู้ ไฟก็จะแสดงที่กล่อง แสดงผลนะครับ
พวกเราขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ครับ หากท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้านะครับ สามารถติดต่อได้ที่ด้านล่างนะครับ ครับ พวกเราขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ